สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลิกจะมาทำคลิป Get Ready with me นะคะ เป็นคลิปแต่งหน้าไปคอนเสิร์ต Blackpink นะคะ เป็นวันนี้เลยวันแรกนะคะ วันที่ 11 มกราคมนะ ก็อันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำสระผมมาเสร็จเลยนะ ก็เรียวๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ลงสกินแคร์เลยละกันนะคะ ว่าช่วงนี้ใช้อะไรบ้างนะคะ ก็อันนี้คือกระเป๋าสกินแคร์จริงๆ คือไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี้นะ แต่คือเหมือนกับว่าเราก็เอาใส่ๆมาอะไรเงี้ยอยากใช้ไหนก็ใช้ตามสภาพผิวนะคะ พอหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะลิก็จะใช้อันนี้เป็น Coconut Rose Toner ของยี่ห้อ Kopari นะคะ อันนี้จะมีขายที่ Sephora นะคะ ใช้แล้วก็เหมือนก็ช่วยปรับผิว แล้วก็อันนี้มันให้ความชุ่มชื้นด้วย ก็เราจะปรับสภาพผิวกันก่อนนะ เพื่อให้พร้อมกับการบำรุงนะคะ เป็นสเปรย์โทนเนอร์ อันนี้คือแนะนำว่าอย่าลืมตา เพราะว่าแสบตาเวลาเข้าตา ต่อมาก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เป็น White milk lotion ยี่ห้อ myu-nique นะคะ อันนี้ก็ยังคงใช้อยู่ เป็นโลชั่นที่เอาไว้ให้ผิวมันชุ่มชื้นนะคะ อันนี้ใช้แล้วไม่เหนอะนะ แล้วก็สามารถใช้ในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้ ต่อมาก็ทาลิปทิ้งไว้นะ อันนี้เป็น Lip Sleeping Mask ของ Mamonde นะคะ ใช้พอกกลางคืนแล้วปักลงมาจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย อันนี้เป็นของ Origin นะคะ เป็นเซรั่ม อันนี้ก็คือลองใช้ดู ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็รู้สึกว่าเหมือนทำให้ผิวเรามันแข็งแรงขึ้นนะคะ ต่อมาจะเป็นอันเดิมเลยนะคะ Scar Gel ของ Puricas อันนี้นะคะ ตัวช่วยลดรอยดำที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วย จะขายอยู่ในวัตสันนะคะ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ 200 กว่าบาท ถ้าหลอดเล็กนะ อันนี้หลอดเล็กมันจะมีหลอดใหญ่ด้วย เป็นฝาสีขาว อันนี้เขาช่วยลดรอยดำแบบโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้ติดต่อกันนะ ไม่ใช่ว่าใช้แป๊บๆแล้วจะหายนะ ต้องใช้ประมาณ 2 อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ อีกอันที่ขาดไม่ได้เลยนะ เป็น eye cream นะคะ อันนี้เป็นของเกาหลีนะคะ ใช้มาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ชอบมากเนี่ยจะเป็นครีมแบบนี้ นี่คือใช้มาแบบเยอะแล้วอะ พอใช้แล้วทำให้ใต้ตาเรามันดูอิ่มดูฟูขึ้น แล้วก็ดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ ใช้กันแดดอันเดิมเลยเป็นของ Kyst Cosmetic นะ อันนี้ก็จบแล้วในส่วนของการบำรุงผิวนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้สกินแคร์มันเซ็ตตัวซึมๆเข้าผิวนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาแต่งหน้ากันอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางที่ลิกใช้บ่อยนะคะ เราใช้เราชอบก็เลยจะอยู่ในนี้นะคะ เราเน้นความติดทนนะคะ เราก็ต้องเตรียมผิวก่อนนะ อันนี้ใช้ Fenty Beauty นะ เคยทำคลิป review ไปแล้วนะคะ อันนี้หยิบมาใช้หน่อยเพราะว่าซื้อมานานแล้วนะคะ ช่วยปรับผิวให้มีความพร้อมต่อการแต่งหน้านะคะ ทำให้เครื่องสำอางติดทนมากขึ้นด้วย รองพื้นช่วงนี้ใช้อันนี้นะคะของ Beauty Cottage นะคะ เป็นเบอร์ 03 นะคะ รุ่นนี้ลิชอบตรงที่ว่าปกปิดดีมาก จะเอาไว้ใช้เวลาที่เราต้องการการปกปิดที่เนียนกริบ เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องสำอางของตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ตามลิงก์ทั้งหมดนะ คลิปนี้คือเป็นคลิป Get Ready with me นะคะ เหมือนกับมาอัปเดตให้ดูกันว่าช่วงนี้อินกับเครื่องสำอางอะไรอยู่นะคะ ใช้แป้งฝุ่นรันเบอร์ 03 นะคะ ก็จะใช้แปรงนี้เป็นของแปรงของ It Cosmetics เหมือนกัน เซตผิวนะ ให้ผิวมันมีความ matte ติดทนมากขึ้นนะ เราก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ ต่อมาจะใช้ที่เขียนคิ้วของ Coslook เป็นแบบ palette นะคะ แล้วก็มีแบบแท่งอันนี้ด้วย เป็นอันที่ดีใช้บ่อยมากนะคะ แล้วดูสภาพเหยินมาก อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วที่ใช้หมดไปแล้วหลายแท่ง เขียนคิ้วเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลย มีความโค้งเล็กหนึ่ง ใช้ palette ของ The Balm อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาใช้เป็นสีนี้โทนน้ำตาลเนื้อ matte แบบนี้นะคะ ใช้แปรงเป็นทรงเนี้ยค่ะ พุ่มๆแบบเนี้ย เบนๆ แต่สีเดิมนะคะ ใช้เป็นแปรงแบบนี้นะคะ ใช้สีเดิมเลย เขียนขอบตาล่าง ต่อมาก็จะใช้เป็น Color Pop นะคะ เป็นสี Caitlin Light นะ สีเดิม สีประจำตัวของเราที่เราชอบมาก ต่อมาก็ใช้สีนี้นะคะ เป็นสี Fluffy นะคะ จะเป็นโทนแบบนี้ ใช้ Q Place อันเดิมนะคะ แต่งใต้ตานิดนึง ให้สีมีความแบบเชื่อมต่อกันนะ ไม่ขาดกัน ทีนี้นะคะ ดัดขนตานะคะ เป็นที่ดัดขนตาของบอกต่อนะ ที่จะเขียนอายไลเนอร์ก่อนนะคะ ใช้อายไลเนอร์ของ Coslook นะคะ อันนี้เลย รุ่นนี้ติดทนนะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะ เอามาใช้ในวันนี้เลยนะคะ เวลาที่เขียนอายไลเนอร์นะ จะเขียนให้ชิดโคนขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยวิงหางขึ้นไป จะทำให้เห็นชั้นตาที่ชัด แล้วก็ตามีความคมขึ้นนะคะ เวลาเขียนลิก็จะมองต่ำลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะ เขียนได้ชิดโคนที่สุด เป็นการเติมความเข้มให้กับโคนขนตานะ ปัดมาสคาร่านะคะ ใช้ของ Sit to Sit อันเดิม ใช้ไม่รู้กี่ซองแล้วทุกคน ยังไม่เปลี่ยนใจนะ ยังใช้อยู่ บางทีเราแต่งหน้าทุกวันเนี่ย แล้วเราใช้มาสคาร่าที่ล้างออกยาก ก็รู้สึกว่า มันรบกวนผิวบริเวณดวงตามากเกิน ต่อมาเราก็มาปัดแก้มกันใช้ blush on ของ Q Press อันเดิมนะคะ เบอร์ 05 แปรงอันนี้ของ It Cosmetics นะ แต่งหน้าไปคอนนะ อยากแนะนำว่าให้เพื่อนๆน่ะ แต่งลุคที่เป็นตัวเองที่สุดนะคะ เป็น everyday look ของเพื่อนๆนั่นแหละ จะได้แบบถ่ายรูปมาแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจ สุดท้ายทาลิปของ Oh My Tint เบอร์ 14 นะคะ สุดท้ายก็ใช้สเปรย์นะคะของทาร์อันนี้นะ เอาไว้ fix makeup ที่เราแต่งนะ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขอไปทำผมก่อนนะคะ หนีบผมนิดนึง ตอนนี้หัวตรงโคนอะฟูแล้วนะ ก็ต้องหนีบให้มันตรงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ผมยาวแล้วนะคะ ตรงโคนมันจะหยิกๆนะ ใช้ที่หนีบผมของ V Super นะคะ อันนี้ซื้อใน Shopee ราคาไม่แพง แล้วก็หนีบดีมาก หนีบแล้วผมตรง เรามาลองแก้วกันอยู่นะจ๊ะตอนนี้ แต่งหน้าก็ลุคประมาณนี้แหละนะ ให้ดูการเวลาอยู่แสงธรรมชาติก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นลุคที่เราแต่งกันในวันนี้เลย เมื่อกี้แอบปัดแก้มเพิ่มไปด้วยให้มันมีความเข้มๆ เดี๋ยวสีมันจะจางนะ แล้วก็ทาลิปเพิ่ม อันนี้คือเสื้อ ที่ซื้อมาจากยูเนียนมอลล์ อันนี้นะคะ คือร้านเขา paint แบบเป็นแบบเดียวเลยอะ่ะ เขาบอกว่ามีตัวเดียวหมายความว่าเขารับทำเป็นแบบ เฉพาะออเดอร์อะนะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเรามีรูปแบบยังไงอะไรเงี้ย อันนี้คือลิกเดินไปเห็นที่ยูเนียนเราลิกเห็นแล้วก็ซื้อเลย เป็นลายอย่างเงี้ย
Sneaked into our garden. But if Chris was at the party with her last night,
ซ่าน่ารักก็คือซื้อมาใส่วันนี้แหละวันคอน แล้วเดี๋ยวพอจบคอนแล้วก็เก็บเข้าตู้เหมือนเดิมนะคะ
Not with me.
ไม่กล้าใส่ เพราะว่า สีขาวด้วยแล้วก็กลัวน้องเก่า
It's a man. I don't wipe his arse.
เป็นประมาณนี้
Look,
นะทุกคน ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลย
I didn't get into this morning because Zoe
อ่ะ
ให้ดูให้ดูให้ดู ไม่
He's pissed off with
สวยไหมสวยไหม
สวยมาก
ตอนนี้เราเวียนกันใส่อยู่นะเอาให้น้องๆใส่
I told him me and his
เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูแล้วกัน แต่ว่าจะเป็นมือถือนะ ถ่ายนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ถ่ายเยอะถ่ายภาพให้ดูแบบน้องเมย์วันนี้อะ ลุคน้องเมย์วันนี้
อ๋อพร้อมเสื้อเหมือนกัน
พร้อมเสื้อเหมือนกันแล้วเข็มกลัดที่ซื้อมาไม่ใส่ใช่ปะ
มันกลัวเสื้อมันเป็นรูอะ
ไม่ติดแล้ว เออเป็นรูนะ
เข็มขัดมันใหญ่มาก
อันใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เข็มกลัดไว้ติดกระเป๋าผ้าดีกว่า
ใช่
คิดว่าน่าจะดีกว่า นะลุคประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปดูนะคะลุคแต่งหน้าลุคลิซ่านะคะ ที่ช่องเมเนซ่านะจ๊ะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะตรงนี้นะ มีความช่วยน้องขายของด้วย ขายช่อง
ตรงไหน
แล้วนะจ๊ะ
ตื่นสายไปหน่อยก็เลยมา
ไม่หน่อยไม่หน่อย ตื่นเต้นน้องแม่ตื่นเต้น หลังจากตรงนี้นะคะจะเป็นมือถือแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ให้เอากล้องไปนะคะ เราก็จะเอามือถือถ่าย ถึงแล้วอันนี้เราก็ครบทีมกันแล้วนะคะ4 คน ตอนนี้เราก็จะเข้าไปข้างในแล้ว
รวดเร็วนะคะขอให้ทุกท่านเดินถึงบัตร
ทุกคนมา บรรยากาศตรงมุม WW ก็จะประมาณนี้ อีก 5 นาทีทุกคนตื่นเต้นมาก มาจริงมา
ตื่นเต้นมากจริงๆอยากเจอน้องแล้วอ่ะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีก5 นาทีอีก5 นาที
It. <laughs> And we love trying to speak it, even though we're not good. There are little things that we could say, and this girl knows one word. What is it?
Do you have something to say? 'Cause the feelings in my mind I cannot escape. Would you ever take me? 'Cause my heart is all I carry. The feelings in my mind I cannot explain.
โอ้ว้าว มันมีความหมายตรงที่ว่า มาแสดงที่ประเทศไทยประเทศบ้านเกิดเป็นประเทศแรก ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนจดจำความรู้สึกตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะให้ Blink คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจะทุกข์หรือจะสุขก็อยากให้เดิน ไปข้างหน้าด้วยกัน อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ ประโยคเดิม <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ รักบลิงค่ะ
자꾸만 묻지 말던 너의 맘의 상처를 내어놓고 안 하는 말 한마디 없어 난 또 위로했고 오늘 하루도 혹시 널 떠날까 늘 불안해해. I just want you to stay. 점점 느껴져가는 너의 표정 속에 점점 힘이 찾는 겨울에 속삭이고 있는 널 당연하게 생각하는 너지만 그게 너다고 그래도 stay, stay, stay with me. 널 닮은 듯한 슬픈 멜로디 이렇게 날 울리는데 네 향기는 달콤한 멜로디 너무 밉지만 사랑해 yeah. 어두운 밤이 가두기 전에 내 곁에 떠나지 마. 아직 날 사랑하니 네 맘 떠났다면 오늘은 떠나지 마. 굳이 너여야만 하는 이유 묻지 마. 그저 내 곁에 stay with me.
ร้องพร้อมๆกันค่ะ
지금 당장 많은 걸 바라는 게 아니야. 그저 내 곁에 stay with me.
ก็ นี่คือสภาพของเรา3คนนะคะ หลังจบคอน ก็จะประมาณนี้ รอคนมารับนะ ตอนนี้หิวมากแล้วก็เจ็บคอมาก อาชีกลับไปก่อนแล้วนะคะ อาชีแบบชิงไปก่อนแล้ว
จริงจริง
เดี๋ยวรถติดไง ก็เลยเหลือแค่3คน จะบอกว่าคอนครั้งนี้สนุกมาก ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มารอบนี้นะ แนะนำว่ารอบหน้าห้ามพลาด น้องน่ารักมาก ตอนที่น้อง
ตัวเล็กนิดเดียว
ตอนน้องออกมาน้ำตาซึมเลยอ่ะ น้องเมย์ได้แอบร้องไห้ อยากร้องไห้
หลักฐานคือกระดาษทิชชู่ที่ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้ว ดีมากสนุกมาก
สนุกสนุก
สนุกมากจริง รู้สึกว่าคุ้มค่า
ไม่แล้วน่ารักเนาะแล้วมาเทมาก
น่ารักมากใช่ใช่
ให้ไข่เจนนี่มาเยอะมาก
หลงเลยเนี่ย ยิ้มเยอะมาก ยิ้มเก่งมาก โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็วันนี้ที่แต่งหน้าวันนี้เนี่ยเหลือมาเนี่ยนะ ก็ยังอยู่
โอ้น้องเหลือครบ
ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่นะยังอยู่
ดียังติดดี อ่ะโอเค ทุกคนก็ปิดกันเท่านี้แหละ คลิปประมาณนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกัน